ในตอนที่แล้วผมได้พาทุกคนมาทำความรู้จักกับกุหลาบทะเล หรือกุหลาบป่าแห่งเดนมาร์กแล้วนะครับ และพาเก็บดอกกุหลาบทะเลนี้ ชนิดที่แบบต้องร้องเออเออตลอดทั้งคลิปเลย เพราะกุหลาบชนิดนี้มีหนามแหลมคม และถี่กันเยี่ยงกว่ากระบองเพชรกันเลยครับ ในคลิปนี้เรามาเก็บกันต่อให้เต็มตะกร้า แล้วกลับบ้านไปทำเจลลี่ที่ผมติดค้างทุกคนไว้จากตอนที่แล้วนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกในการรับชมเจลลี่ดอกกุหลาบทะเลนี้นะครับ
ก็เก็บม่วนดีอยู่ครับ <laughs> สามารถเป็นคนงานเก็บผักได้นะเนี่ย จริงๆเราเอาแต่อย่างนี้ก็ได้นะพูดถึงอะ เราจะได้ไม่เอา อันนี้เข้าไปนะครับผม นี่ ข่อยคือ สลัดน้อยแท้ <laughs> ข่อยก็เอาหมากเข้าไปเบิดเลย ทุกคนทำอย่างนี้ก็ได้ เอา ก็ดีแท้ ทำอย่างนี้เลยครับ จะได้ไม่ ตรงนี้เก็บง่ายมากครับทุกคนครับ โอ้ย มันก็น่าเต็มเถอะล่ะ ต้องเขย่าต้องเขย่านะครับ แต่ว่าผมว่าผมน่าจะใกล้พอแล้วล่ะครับผม เราก็ทำเท่าที่เราเก็บได้นะครับ เราไม่ต้องแบบกะให้ได้ตามสูตรเป๊ะๆก็ได้ครับ แล้วก็ส่วนหมากหรือว่าผลของเขาเนี่ยนะครับผมเฮากามาเก็บได้อีกเนาะครับผมในตอนที่เขาสุกแล้วนะครับเขาก็จะเป็นลูกกลมๆสีแดงๆเนาะครับลูกประมาณ ส่ำนี้เนาะครับผมเฮาก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดเป็นแยมได้เนาะครับ แต่ว่าในขั้นตอนของการเฮ็ดแยมนี่เนาะครับก็สิยุ่งยากสักนิดหนึ่งเนาะครับเพราะว่าอิหยังเพราะว่าในลูกของเขาเนี่ยเนาะครับผมก็สิเต็มไปด้วยเขาเอิ้นว่าหยังเม็ดของเขาเนาะครับอยู่ข้างในน้อยๆเนาะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเอาเม็ดออกก่อนแล้วก็เอาเฉพาะเนื้อมันเนาะครับผมแล้วก็ใน ผลหนึ่งหรือว่าหมากหนึ่งนี่เนาะครับผมเขาก็สิมีเนื้ออยู่น้อยนิดเนาะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอาหลายๆแล้วก็มีความขยันในการเอาเม็ดออกเอาหยังออกเนาะครับเพื่อที่จะให้ได้เนื้อล้วนๆเพราะฉะนั้นในการเฮ็ดแยม หมากของ กุหลาบทะเลหรือว่ากุหลาบป่าเนี่ยเนาะครับผมก็สิเฮ็ดหรือว่าใช้เวลาโดนพอสมควรเนาะครับผมแต่ว่าถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมสิพาออกมาเก็บแล้วก็เอาไปเฮ็ด แยมเนาะครับผมในเวลาถัดไปเนาะครับตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพอแล้วครับผม เดี๋ยวเรากลับบ้านแล้วก็ไปทำการเฮ็ดกันเลยครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมอุปกรณ์และก็วัตถุดิบของเฮาก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับผมเดี๋ยวเฮามาเบิ่งวัตถุดิบและก็อุปกรณ์ของเฮาเลยครับว่าสิมีอีหยังแหน่ครับผม และที่แน่ๆและก็ขาดบ่ได้นะครับก็คือดอกกุหลาบทะเลของเฮานั่นเองครับผมนี่เนาะครับผมก็ผสมผสานกันนะครับระหว่างพันธุ์สีชมพูกับพันธุ์สีขาวนะครับผมเฮาก็สิใช้ในปริมาณประมาณ1ลิตรนะครับผมก็อาจจะเอาบ่เบิดเนาะครับผมเดี๋ยวผมก็ต้อง สั่งเบิ่งนะครับว่า1ลิตรนี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมี เมลาทีนเนาะครับอันนี้ก็จะเป็นโตเฮ็ดให้มันเป็นเจลลี่เนาะครับผมก็คือเป็นโตเฮ็ดให้มันแข็งโตนะครับคล้ายๆวุ้นนั่นนะครับผมที่เฮารู้จักกันเนาะ แล้วก็จะมีน้ำตาลครับผมเราก็จะผสมน้ำตาลเข้ากับเจลลี่ครับผมเดี๋ยวสูตรหรือว่าอัตราส่วนนะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ในใต้ คอมเมนต์นี่เนาะครับผมก็ให้อ่านได้ตามนี้เนาะครับผมเพราะว่าผมก็จำบ่แม่นเนาะถ้าให้ผมเว้าแบบนี้เนาะครับผมแต่ว่าตามนั้นแหละเนาะครับ <laughs> หลังจากนั้นเนาะครับผมแผนก ในการเฮ็ดเนาะครับก็สิมีเท่านี้เองนะครับผมบ่มีอิหยังยุ่งยากเลยครับ หลักการอุปกรณ์เสริมนะครับผมที่เราจะบรรจุภัณฑ์นะครับก็สิมีขวดโหลนะครับผมจริงๆแล้วเขาบอกว่าให้ใส่ น้อยๆนะครับผมอย่าใส่อันใหญ่แต่ว่าผมคิดว่า ใส่ เท่าที่มีดีกว่าเนาะครับผมก็บ่ไปหาซื้อเนาะครับก็เอากระป๋องบ่แม่นกระป๋องกระปุก <laughs> กระปุกเก่าเนาะครับเอามาใส่ กระปุก3กระปุกนี่นะครับก็สิอยู่ประมาณ1ลิตรนะครับผมก็พอดีกันแหละครับกับน้ำนะครับผมผมลืมไปแล้วก็ต้องมีน้ำนำนะครับผม ก็คือกุหลาบทะเล1ลิตรเนาะครับผมน้ำก็1ลิตรคือกันครับผมประมาณนั้น ในการ ทำความสะอาดขวดโหลของเรานี่เนาะครับผมหรือว่ากระปุกนี่เราก็จะใช้ ที่เขาเอิ้นว่าเอทามูลเนาะครับอันนี้ก็เป็นสารเคลือบ ข้างในขวดเนาะครับผมเพื่อบ่ให้มีเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียลงไปในขวดเนาะครับผมก็เป็นการทำลายพวกเชื้อจุลินทรีย์ไปในตัวนะครับจะเฮ็ดให้เรามี เจลลี่นี่ไว้กินได้โดนเนาะครับโดยที่มันบ่ขึ้นราเนาะครับผมสำหรับอุปกรณ์ก็มีส่ำนี้ครับผมส่วนข้างๆนี่ก็บ่เกี่ยวเด้อครับเด้อเอามาโชว์ซื่อๆครับผมว่าเขาใหญ่ขนาดใดแล้วเนาะก็คือใบแมงลักนั่นเองครับผมตายๆๆถูกลม <laughs> มื้อนี้ค่อนข้างจะลมนะครับผมอุปกรณ์หรือว่าวัตถุดิบของเราเนี่ย ครบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือเฮ็ดเจลลี่กุหลาบทะเลกันเลยครับผม ผมก็ลืมสิ่งหนึ่งไปเนาะครับผมนั่นก็คือเราจะต้องมาคัดเอาเฉพาะกลีบดอกของเขานะครับผมเดี๋ยว <laughs> เรามานั่งคัดกันเลยครับผม บางส่วนก็มันก็ออกแล้วเนาะครับแต่ว่าบางส่วนก็ บ่ออกจาก ดอกของเขาเนาะครับเราก็คัดเอาเฉพาะ กลีบดอกเนาะครับผม หอมครับผม หอมมาก นุ่มมากด้วยครับ สุดยอดเลย รู้สึกว่ามันจะออกง่ายเนาะครับผมจากเต็ม ตะกร้าเนาะครับผมก็เหลือ ครึ่งหนึ่งเนาะครับผมบ่ฮู้ว่ารถจักรยานมันยอก <laughs> หลายคือใดเนาะครับ ก็คือสิเป็นจั่งซั้นล่ะ แดดออกแล้วแยงตาข้อยแท้เนาะ แล้วก็ในตอนนี้นะครับผมกาคาดกลีบดอกของกุหลาบทะเลเรียบร้อยแล้วนะครับผม จะบอกว่าหอมมากครับผมหอมละมุนมากแล้วก็นุ่มมือด้วยครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปเฮ็ดเจลลี่กันเลยครับผม สำหรับตอนนี้นะครับผมเจลลี่ของผมกาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้อากาศทาให้เขาเย็นโตลงนะครับพอเขาเย็นโตลงนะครับเขาก็จับโตกันเป็นวุ้นเป็นเจลลี่นะครับผมหลังจากนั้นเขาก็เอามากินได้เนาะครับผมก็สิสงสัยเป็นมื้ออื่นเช้าครับที่ผมจะเอาลองมาทาขนมปังเบิ่งเนาะครับผมว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดครับแต่ว่าบอกก่อนเลยนะครับว่าตั้งแต่ผมต้ม กุหลาบแล้วครับผมคือ ความหอมความละมุนของเขาเนี่ยนะครับออกมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับรวมไปฮอด สีของเขานะครับก็เป็นสีค่อนข้างที่จะสวยนะครับผมตอนนี้ก็เห็นได้ว่าสีของเขาเป็นสีชมพูเข้มนะครับก็คือดอกของเขาเลยครับผมก็ สิแซ่บบ่แซ่บแต่ว่าหน้าตาของเขาก็ดีไว้ก่อนนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เนาะครับผมในการเฮ็ดเจลลี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วคันผู้ใดอยากเฮ็ดเบิ่งเนาะครับผมก็ลองไปเฮ็ดนะครับ วิธีการขั้นตอนง่ายมากนะครับผมขอให้มีอุปกรณ์วัตถุดิบก็เฮ็ดได้แล้วครับผมและก็นอกจากจะเก็บดอกกุหลาบจากกุหลาบป่าเนี่ยเนาะครับผมถ้าเกิดประเทศไทยบ่มีกุหลาบป่าเนาะครับผมไผปลูกกุหลาบหลายๆก็เอาลองมาเฮ็ดเบิ่งเนาะครับเพื่อสิถูกใจแล้วก็เป็นการเฮ็ดเวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงโควิดนี้เนาะครับผมจังไดก็ลองเบิ่งกันได้ครับเด้อในคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่เบิ่งมาฮอดตอนนี้นะครับเราก็มาพ้อกันในซีรีย์ลองรู้ดูเที่ยวในคลิปหน้าในซีรีส์หน้าเนาะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของการเฮ็ด เลมอนเนดนะครับแต่ว่าเฮาก็ยังอยู่ใน ของเรื่องดอกกุหลาบทะเลเนาะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเฮ็ดได้หลากหลายเนาะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพ้อกันในซีรีส์หน้านะครับมื้อนี้ผมต้องขอตัวลาไปนอนก่อนแล้วครับผมรู้สึกว่าเมื่อยซะเหลือเกินครับมื้อนี้เดี๋ยวค่อยพ้อกันใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับผมลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย